สำบายดีพี่น้อง
แกเบอร์ได้นี่ตังตังเดียว
พ่อยุทธกำลังพาลูกๆเฮ็ด ถังโซล่า
ก่อน มึงดูสร้างดูเบิ่งด้วยสายตาด้วย
เอาแม่ เอาแม่
ไอ้สีนั่น
15 ว่ะ
นี่ ก็ส่งหน่อยเลยวะ
ค้อนหนึ่งเดียวอยู่ตีนมึงไหม เดี๋ยวค้อนไหม
จากรถ
หมู่บ้านบ่แดดเด้ หมู่บ้านเนาะ มื้อนี้แดด
ไล่เปิ้นมันน่ะฟาด
ใส่มันนานๆ จัง
เอาค้อนปอนขึ้นไปบางเดือนเนี่ย
โฟร์แมนมาอีก
ธรรมดาวะ
<laughs> ตีได้อยู่ดอก
สองกิโลแต่ของโต เดือลงหอดคนไปแล้ว
เบา
นักเรา นักคอน
แม่ลูกวัน ลาดสไป อำไปสั่น
ขอหน่อยดิ ขอน้ำอีกทีดิ น้ำอยู่ไหน
เจ้า น้ำอยู่ดากมึงบ่ ฮัลโหล โอ้บุญ
เป็นไดพ่อใหญ่ยุทธ พ่อใหญ่ยุทธ
จ้า
เป็นจังได
โอ้ย ร้อนคัก มื้อนี้ร้อนคัก
หมู่บ้านบ่แดดเด้ หมู่บ้าน
ไม่เป่า อยู่ขึ้นไปดำอีกสักหน่อยลูก
มาขึ้นเจ้าหรอวะ
ทั้งที่ ทั้งที่ ทั้งตรงนั้น ดำ เออ ตึ๊ก ตึ๊ก เอาไปตำตัวนั้นช่วย
มาเด้อ มาเด้อ มาลงมากินตำบักยมแก้แดดก่อนพ่อใหญ่ยุทธ
โอเค
บ่แม่นตำบักยม ตำบักขามเด้อ พาพี่น้องไปเบิ่งตำบักยมแก้แดด สดหลายๆ บอด ส้ม น้ำลายแตก คำใหญ่ๆนี่แม่น่ะสดน้ำพร้อมบอด
นี่ ย่ำขี่มันระแวงวะย่ำตดนะ
โอ
รถยังระแวง้แล้ว
ย่ำตดมันระแวงไง
สิระแวงอีหยัง
มันแลบออกมายากเลย ทำทางของน้ำเนี่ยจะบัดได้ไปสั่งเก่งแน่นะ
โอ้ยน้ำก็ไหลายอยู่ดอก
ทำทางโอ้ยเก่งแน่เนี่ยมันเฮีย ลงพื้นเลยเปียกนะธรรมศาสตร์ กี่ยอด
โอ้ สดกินสมอยากเนี่ยผู้อยาก
ว้าส
ท่านสิว่าปักสมได้ดาว มาเมียพ่อใหญ่
หิวน้ำ
อันเดียน้ำ กินน้ำกับบักสมก็ถือกันมับได้เนาะบอด
น้อยแดงมันหันสลับาน จัง
น้ำอยู่ไกลอยู่ดอก น้ำก็ไหลแรงอยู่ดอก
ปลามันกำลังไง
<laughs>
มิดหัวอยู่
ปลามันพอดีตัวปลามัน บังพอดีท่วมหัวพอดีแล้วนั่งลง
แล้วถ้าเราไปงานกับพนักงานกับบ่มีห้องน้ำดอก
มันมีดอกแล่นเข้าป่าคือกันล่ะ สดคำใหญ่ๆไปไง
โอ้โห
แก้มพ่องบ่
หันใจจักบาทก่อน สูงป่ะเถอะจะว่าสูงป่ะ
บ่ ส่ำนั่นล่ะพระเจ้าก็เฮ็ดสูงคือกันล่ะนั่งเจ้าก็ได้
ไม่มันต้องสูงมันถึงจะได้น้ำหนักนั่นบ่วัด
ถามพี่น้องเบิ่ง
จังหวะมันเสียวเลย
มันบ่ทันได้ซื่อดอก ทันได้ถมดี ยู่ขึ้นมาทางนี้จักหน่อย
เสียว
ใส่ต้นนั้นมันได้แล้วเสาสองต้นมันได้น้ำแล้ว
เออ เสาทางนั้นมีแต่ทางนี้ล่ะบ่ทันได้
ใส่ตัว
มันเสมอกันบ่เสา
เขาสิตีช่วยพร้อมเลยบ่ช่วยบ่อยู่ได้นี่
ฟังซื่อกันว่า
อ๋อต้องช่วยกันมัน
เออค้ำมันไว้ ฝัง
กันมันโยก
ก้นเสาฝังมันไว้ ค้ำมันไว้
เอาดอกนี้คือเตียง
ซ้ำ
ขนาด
ก็บ่ทันได้ได้
มึง
น้ำปานใดแม่นวะ
อืม ตรงอีกตอนนั้นจังสิมาจับระดับน้ำ
มาสดแม่เป่า
โอ้คนหัวลุกเลยว่ะ
โอ้ยญาติเฮ็ดหยังพุ่นเด้ป้าอ้อยป้ามันก็แล่นไปรถตัว
ตามมันมีหัวแล้ว
เออ
โอ้ไอ้ก็นั่งกลางร่องตัวเนาะฟันดักลงร่องมัน
ตรงจักตัวแล้วพอไป
บ่ต้องจำกัดดอกมีใช้สีหมดเลย ระยะกันมันมีจักตัวตีแล้ว
พ่อรับน้ำหนัก
โอ้ว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่พักก่อนบ่
คือเนาะ
กินให้มันหมดเด้อหาให้มันเหลือ
ระยะมันพอดีว่ามันพอดีตีเลย
น้องใจประแดกฟัง
ปลาแดกตอนก็อยู่ในไหจกออกมา
ตรงตียังให้มันยันออกต่อกันมันวัดให้มันระยะเดียวกันนะ เบิ่งระยะ170
นี่แดดคักพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านบ่แดดหมู่บ้านค่ำจังแดดเด้วะ
ขั้นตอนต่อไปก็บ่ยากดอกยากแต่ขั้นตอนนี้ล่ะก็ไปใส่ข้อเสาอีกล่ะ เขาเจ้าเอิ้นขาง
มดแดงกัด มดแดงหมู่ตัวใหญ่ๆกัดมาปวดแท้
ตอนน้ำตอนนี้มันสิบ่ได้ตัดเข้ามาใช้ต่อ
โถ่ พืด ปวด
คันน้ำมุดน้อยมันต่อตัดเอาตอนนี้
นี่สิได้แต่งใหม่หมดแล้วเนาะ แต่งออก
แล่นมาต่ำหันรวดแล่นมาข้าง ออกไปมาต่ำแค่นี้เลย จังบ่ได้ใส่ข้อต่อ
โครงการนั่งเสื้อสีชมพูอยู่เห็นด้วยนะ
ออกมาตั้งไกลโพดธรรมดาก็ต้องอยู่จังสี่มองรถไถหมองสิ
แม่นนี่
นี่แล้วนี่
นี่พอดีนี่
ต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้มันบ่เป็นหยังดอกตา
ต้นนี้ก็ได้
ต้นไม้มันบ่คนง่ายๆดอก อันมันบ่นั่นนั่นอีหลีดินบ่สุดนั่นอีหลี
ย่ำสีปั๊มสีฟันออกคนแล้ว
ปั๊มบ่ได้ยาก เขา
นี่แนวดึง
ใส่เสียกดึงไปทางสำบายเห็นบ่ต้นไม้อัน
ที่บอกบอดลีออกให้อยู่เดี๋ยวนี้
ใหญ่ๆอยู่หน้าทงไต่เฮาข้างต้นใหญ่ตัวเขาเจ้าก็ดึงไปได้
ลีออกแค่ยังไงมันจัง
บอดบอดบอด
ป่วยไว้นี่ละเสาห่ม
บ่ให้มันเป็นห่ม
อ๋อนี่ลิวางพื้นป่ะเนี่ยขึ้นไปใส่งาเข้าวะนั่น
บ่เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ดอก เป็นห่มให้เป็ดให้ไก่ก่อนก็ได้ดอก
เสาห่ม
มันบ่ทันได้อันนี้ดอก เขาก็ได้เซาห่มย้อนมันนี่ตัวฮะ ได้มาฟันลำหมอกลำมันนี่
จะห่มอยู่นี่
ไหวห่มบ่เขียบซื่อๆ หาได้ฟันลำมันลำหยังเซาห่มตัว
วิทวะเด้นี่ วิทวะเด้
วิทวะอีหยัง วิทวะ <laughs> เอ้ย วิทวะ วิตะหมวก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
กับตลับเมตร
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง